เน้นๆรถตู้ 6 คัน เริ่มกันที่ 65,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหารถตู้อยู่ ตามเข้าไปดูกันในคลิปได้เลยครับ มาดูรถตู้ Toyota Commuter กันครับ เป็นไอโม่งปี 2010 ครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 เกียร์ธรรมดาเข้าชิดเข้าครบไม่มีหลุด ใช้น้ำมันล้วนครับ ภายในเบาะผ้าเดิมสวยสะอาด เบาะ4แถวอยู่ครบ ระบบแอร์มินิบัสเย็นฉ่ำทั่วคันมีรีโมทด้วยครับ วิทยุจอ Android กระจกไฟฟ้าปรับมองข้างไฟฟ้า กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อก ประตูสไลด์เป็นระบบดูดไม่ต้องเปิดแรงครับเจ้าของว่างั้น ช่วงล่างดีขับขี่นุ่มนวลยางโอตานิปี 23 ดอกยังดี สีสันสวยรอบคัน 80% บอดี้สวยไม่มีชนหนัก เล่มพร้อมเอกสารครบภาษีปี 68 ครับ เจ้าของระบุข้อเสียไว้นะครับว่ากระจกหน้าร้าวนิดนึงนะครับ ก็ลองต่อรองราคากันดูครับ ไม่ซีเรียสก็อาจจะไม่ต้องทำหรือซ่อมเอา ไม่ต้องเปลี่ยนครับ แต่ถ้าเปลี่ยนนี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ อาจจะราวๆ10,000มั้งครับ ลองไปเช็คราคากันดูนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 189,000 บาทครับ รถอยู่ไทรน้อยนนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ สภาพตรงปกหรือไม่ รายละเอียดอื่นๆ เป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยให้ครบ แล้วค่อยทำการทำสัญญาซื้อขายโอนเงินและจ่ายตังค์กันนะครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการขอวิดีโอคอลลองติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดูรถตู้ Toyota หัวจรวดกันครับ คันนี้เป็นปี 1993 เป็นเครื่อง 2L ดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาเข้าชิดเข้าครบไม่มีหลุด พวงมาลัย power เครื่องดีช่วงล่างดี เครื่องแห้งๆ ภายในสวยสะอาด มีเบาะเดิมเปลี่ยนให้ ก็ขอเบาะทั้งหมดเลยก็ดีครับ พร้อมใช้ภาษีปี 68 ครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 65,000 บาท รถอยู่ตลาดเสือลากหางพิษณุโลกครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้แวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถให้ดี ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูรถตู้ Volkswagen Caravelle T4 รถปี 2000 กันครับ เครื่องเดิม 2.5 เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ ความร้อนปกติ น้ำไม่ดันเดินทางไกลได้ แอร์หนาวทั้งหน้าและหลัง เบาะพับราบได้ ทำรถนอนได้สบาย เบาะ3แถวครับ ช่วงล่างดี เบรกดี สีตีให้ 50% ก็พอ สีนี่ต้องไปดูตัวจริงครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียส ดีไซน์สติ๊กเกอร์มาติดสวยๆ ก็น่าจะพอไหวมั้งครับ ล้อกระทะเดิม ยางดี มีแหลกหลังคา ใช้แก๊ส LPG ประหยัดดี ไม่แน่ใจว่าใช้น้ำมันได้หรือเปล่านะครับ ลองสอบถามกันดูอีกทีหนึ่ง ทะเบียนปี 67 ดูจากรูปตุลาครับ เอกสารครบ ชุดโอนครบ รถเก่าขายตามสภาพไม่ใช่รถป้ายแดงมาดูให้พอใจ รับประกันสุดสายตา ไม่รับจองปากเปล่าทุกกรณีไม่มัดจำครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทต่อรองได้นะครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่พระนครศรีอยุธยา ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ กำลังมองหาแบบนี้อยู่ ลองดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ เพราะเขารับประกันสุดสายตาครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆหรืออยากขอวิดีโอคอลลองติดต่อเจ้าของดูครับ เบอร์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูรถตู้กันอีกคันครับ คราวนี้เป็น Mercedes-Benz Vito 115 CDI ครับ รถปี 2005 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ใช้งานได้ดี รถสวยพร้อมใช้ ภายในสวย แอร์เย็นสบาย ขับขี่ทางไกลได้สบาย ประหยัดน้ำมันมาก เคยมีประสบการณ์ในการนั่งคันนี้อยู่ครับ เดินทางไปต่างจังหวัดกรุงเทพอุบลราชธานีนี่รถประหยัดน้ำมันมากนะครับ เติมถังเดียวนี่วิ่งถึงเลยครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนผมที่เขาเป็นคนขับเนี่ยเขาขับรถดีอยู่แล้วครับ จังหวะดี เท้าดี ประหยัดขึ้นเยอะครับ ก็นับว่าเป็นรถที่น่าใช้พอสมควรครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปภาษีหมด 20 กุมภาก็คือเดือนนี้ปีนี้นะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 200,000 ก็น่าจะต่อรองได้ครับ ต่อรองแล้วก็ไม่ข้ามเลข 2 แล้วครับ ขอวิดีโอคอลดูครับ ตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพตรงปกหรือไม่ รายละเอียดอื่นๆต่างๆ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็สอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมครับ แล้วค่อยไปดูรถ ไปตรวจสอบรถ ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ ถึงทำการซื้อขายโอนเงินจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดูกันอีกยี่ห้อครับ รถตู้ Nissan เออร์แวนรถปี 1996 เป็น E24 ตัวนอกครับ มีหน้ารถหน้าตาแปลกๆ แต่ไม่แน่ใจว่าแต่งมาหรือเปล่านะครับ เครื่องดีเซล TD 25 เกียร์อัตโนมัติ กระจกจาสีเขียวขึ้นลงไฟฟ้าคู่หน้า กระจกบานเต็มรอบคัน ดีสี่ล้อ ยางปี 21 ใช้อีกยาว ก็ไม่ยาวแล้วครับ ปี 21 อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วด้วยซ้ำ ลองเช็คดูครับ แอร์ต้องเช็คไม่เย็นหรือว่าเย็นน้อยก็ลองสอบถามดูนะครับ ตอนนี้รื้อเบาะหลังลงแล้ว แต่เบาะยังอยู่ครบทุกตัวนะครับ เจ้าของระบุไว้ ดูจากรูปเหมือนรื้อลงแล้วก็ไปแคมปิ้งครับ ดูจากรูปตอนจอดกลางเต็นท์ไม่มีเบาะหลังครับ ภาษีหมดพฤษภาคมปี 68 ครับ ต่อรองได้ครับ เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 74,000 บาทครับ คันนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ไม่งั้นแนะนำว่าควรจะขอวิดีโอคอลดูรถเป็นเบื้องต้นครับ เพื่อได้ตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่อันดับแรก อย่างที่สองก็คือตรงปกหรือไม่รายละเอียดอื่นๆเป็นยังไง แล้วค่อยไปดูรถก็ได้ครับ ท่านไหนที่สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม หรือต้องการขอวิดีโอคอลจากเจ้าของ ก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดูรถตู้อีกคันครับ คันนี้เป็น Hyundai H-1 2.5 รถปี 2008 ครับ ด้วยความที่มีคนขอมาบ่อยมากครับ แต่ไม่สามารถหารถในหลัก 200,000 มาให้ได้ครับ เห็นคันนี้น่าสนใจ ก็เลยเอามาให้ชมกันครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เกียร์ออโต้ แอร์แบ็กคู่ เบรก ABS รถบางสวยกริบ ภายในสวยดูแลอย่างดี เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี สภาพพร้อมใช้ เล่มพร้อม ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปภาพก็มีเยอะอยู่ครับ เลขไมล์เท่าที่ดูจากรูป 148,000 กว่าครับ แล้วสภาพก็ดูโอเคดีอยู่ครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ รถอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจขอแนะนำก่อนเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ ว่าขอวิดีโอคอลดูรถตรวจสอบรถว่ามีจริงหรือไม่ก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าสภาพต่างๆโดยรวมเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ถ้าหากเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีราคานี้ก็ไปต่อรองกันดูครับ อาจจะได้รถที่ราคาพอใช้ไปใช้งานครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์นะครับ แล้วค่อยทำสัญญาซื้อขายจ่ายโอนเงินกัน หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ